สวัสดีจ้าเหล่าคอเกมทั้งหลาย วันนี้ทางช่อง NKR ของเราเนี่ยได้มัดรวม สิบ เกมใหม่ มาให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นกันตามสะดวกเลย จะมีเกมไหนที่เพิ่งเปิดตัวไปบ้างเนี่ย ตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ มีร้านเติมเกมดีๆจะมาแนะนำร้านเติม .in.th วิธีการใช้งานเนี่ยเราต้องสมัครสมาชิกกันก่อนนะแต่ผมจะแนะนำเป็นเข้าสู่ระบบตอนนี้เลยง่ายดีนะ อันนี้ผมก็เข้าสู่ระบบไปที่เรียบร้อย ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของการเติมเงิน เติมเงินเนี่ยมีทั้งอังเปานะครับแล้วก็ธนาคารนะครับพอเราเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาเลยก็จะมีทางด้านของเกม ซี เอ็ม อยู่เนาะพอเข้ามา ซี เอ็ม เนี่ยครับมันต้องใส่ ซี เอส Code นะครับแล้วก็ Copy มาวางได้เลยจากในตัวเกมเนาะส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลือกราคาของทางด้าน Ruby ได้เลยแล้วก็ใครมาจากช่อง NKR นะครับสามารถใช้โค้ดได้เลยครับหรือว่าคูปองตรงนี้นะอ่ะยืนยันก็จะลดราคาให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดหนึ่งร้อยบาทเนาะกดยอมรับนะครับกับราคาที่เราจะซื้อเนาะแล้วก็ชำระเงินนะครับไปที่เรียบร้อยนะผมก็จะขึ้นราคาของเกมนี้ให้อีกทีนึงครับ ราคาตามนี้เลยนะครับใครเล่นเกมอื่นก็สามารถเติมได้นะจากร้านค้าเติม .in.th นะครับมีทั้ง Valorant นะครับ อาร์ โอ วี Free Fire แล้วก็ League of Legends เติมไวเติมง่ายนะครับเติมสะดวกรวดเร็วทันใจแน่นอน
เกมที่ สิบ Red Ronin เป็นเกมต่อสู้แบบผลัดกันเล่นที่บ้าคลั่งมากๆ โรนินผู้กระหายเลือดและหุ่นยนต์ของเธอหาทางแก้แค้น หลังจากที่ถูกทีมหักหลัง ตัวเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทีม Red และหุ่นยนต์คู่หูของเธอ ที่มีชื่อว่าไอแซคเกมเนี่ยเริ่มต้นด้วยการเดินทางเพื่อแก้แค้นอย่างไม่มีวันหวนกลับ เพื่อกำจัดเพื่อนร่วมทีมของพวกเขา เป็นเกมการต่อสู้แบบผลัดกันเล่น ห้า ชั่วโมงในหลายเฟสที่ประดิษฐ์ขึ้นด้วยมือ พร้อมวิธีแก้ปัญหาที่หลากหลายค่ะ เกมที่ เก้า ค่ะ Stellar Knight Stellar Knight Idle นะคะ เป็นเกมมือถือแนว Idle อาร์ พี จี ที่ผู้เล่นเนี่ยได้รับบทเป็น Stellar Knight of Galia พร้อมเริ่มต้นเข้าสู่การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ ตัวเกมเนี่ยมีจุดเด่นที่น่าสนใจหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นระบบการต่อสู้ที่เข้มข้น พร้อมสุดยอดเอฟเฟกต์ต่าง ๆ กราฟิกที่มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์ สนามรบที่กว้างใหญ่และมีอิสระในการเคลื่อนไหว ตัวเกมเนี่ยมีระบบรางวัลมากมาย และรองรับการเล่นแบบออฟไลน์ด้วยค่ะ Stellar Knight Idle เนี่ยเปิดให้เล่นบน iOS และ Android แล้ว เกมที่ แปด ค่ะ Last Hit Defense เกมป้องกันที่คุณสร้างหอคอยเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาใกล้ เกมแอคชั่นที่คุณควบคุมฮีโร่เพื่อกำจัดสัตว์ประหลาด เกม Action Defense เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะที่สร้างขึ้นโดยการรวมเกม สอง ประเภทเข้าด้วยกัน คุณสามารถรับพลังงานได้จากการฆ่าสัตว์ประหลาดด้วยการกดปุ่มสุดท้ายในฐานะฮีโร่ เมื่อชาร์จพลังงานที่ได้รับจากการโจมตีครั้งสุดท้าย คุณจะสามารถสร้างหอคอยได้ หากคุณเนี่ยไม่มีหอคอย คุณไม่สามารถหยุดฝูงสัตว์ประหลาดที่เพิ่มขึ้นได้ อย่างไรก็ตามค่ะ ภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็คือการโจมตีครั้งสุดท้ายนั้นยากมากขึ้น เมื่อมีหอคอยมากขึ้น ทางออกเดียวสำหรับสิ่งนี้นะคะคือการสร้างหอคอยอย่างมีกลยุทธ์และมุ่งเน้นไปที่การโจมตีครั้งสุดท้าย ช่วยโลกของคุณจากความมืดมิดด้วยสมองอันชันฉลาดและการควบคุมที่ดีของคุณ เกมที่ เจ็ด ค่ะ Lost in Play สองสีพี่น้องผจญภัยโลกแห่งความฝัน กับการเดินทางอันอบอุ่นหัวใจ เกมคือการผจญภัยผ่านจินตนาการในวัยเด็กนะคะ ที่มาพร้อมกับปริศนาที่ได้รับการรังสรรค์มาเป็นอย่างดี และตัวละครสีสันสดใสดูมีชีวิตชีวา รับบทเป็นสองพี่น้องคู่หูในการผจญภัยเพื่อหาหนทางกลับบ้าน โดยสองพี่น้องเนี่ยจะต้องออกสำรวจป่ามหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงและโลกแฟนตาซี เริ่มต้นด้วยการก่อกบฏในหมู่บ้านกอบลินค่ะ และช่วยฝูงกบดึงดาบออกจากหินให้ได้ เรามาต่อกันที่เกมที่ หก เลยค่ะ Minigame Party Pocket Edition เปิดให้บริการบน store ไทยเป็นที่แรก เข้าร่วมมินิเกมแสนสนุกได้แล้ววันนี้เฉพาะ Android เกมแนว Casual บนมือถือตัวละครสุดน่ารักจาก ไอ พี สุดฮิตระดับตำนานของ คอม ทู ยู เอส ที่พร้อมให้เกมเมอร์ชาวไทยเนี่ยได้สนุกก่อนใครผ่านมินิเกมแสนสนุกสุดกวนทั้ง สิบสาม แบบ มาพร้อมตัวละครจัดเต็มกว่า ห้าสิบ ตัว costume สี่ร้อยหกสิบ ชุด และเซต skin อีก เจ็ดสิบเก้า เซต ภายในเกมเนี่ยเพื่อนๆจะได้พบกับมินิเกมแบบทั่วไปทั้ง Medal Battle กิจกรรม Team Battle พิเศษ โหมดแข่งขันเล่นกับเพื่อน และระบบอาหารใหม่ที่จะช่วยเพิ่มความสนุกให้ผู้เล่นแบบทะลุขีดจำกัด เกมที่ ห้า Eternal Three Kingdom Global เปิดให้เล่นไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาพร้อมกันทั่วโลกค่ะ มี support ภาษาในเกมทั้งหมด เจ็ด ภาษา รวมถึงภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น และไทยด้วย ให้เหล่าเกมเมอร์และแฟนสามก๊กเนี่ยได้ดาวน์โหลดมาเล่นกัน ตัวเกม Eternal Three Kingdom เนี่ยจะพาผู้เล่นดำดิ่งไปกับเรื่องราวสุดเข้มข้น อ้างอิงจากวรรณกรรมจีนสุดคลาสสิกเรื่องสามก๊ก โดยใส่ความแฟนตาซีแบบฉบับเกม อาร์ พี จี เข้าไป ให้ผู้เล่นเนี่ยออกผจญภัยในโลกแสนมหัศจรรย์ไปกับตัวละครที่ออกแบบได้น่าดึงดูดใจ และกราฟิกสวยตระการตาให้ได้เพลิดเพลินตลอดเกม พร้อมกับสวมบทบาทเป็นกุนซือนะคะที่วางแผนกลยุทธ์ต่อสู้ให้กองทัพ และรบเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับวีรบุรุษในประวัติศาสตร์ อย่างลิโป้ โจโฉ โจหลง และกวนอู ที่จะระเบิดความมันในการทำศึกสงครามขนาดใหญ่ทั้งกองทัพกับศัตรูนับร้อย นับว่าเป็นจุดขายของเกมสามก๊กมาใหม่เกมนี้เลยล่ะค่ะ เกมที่ สี่ ค่ะ Pokémon Sleep เปิดให้ดาวน์โหลดแล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android วิธีการเล่นเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายค่ะ เหมือนแอปนาฬิกาทั่วไปเลย เพียงแค่ให้เราเนี่ยให้อาหารเจ้าคาบิกอนเยอะๆ เสร็จแล้วก่อนนอนเนี่ย
Plus,
เราก็ตั้งเวลา
doesn't it sound fun to know what sleep type you were on the sleep?
ไว้ค่ะว่าจะตื่นตอน ไหนจากนั้นก็นอนหลับ พอตื่นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้โปเกมอนตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆทุกวัน
Snoozing type, slumbering type.
แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นการสุ่มนะคะเพราะเกมเนี่ยมันจะจับ
Depending on the type that more
pattern การนอนของเราค่ะ
track each night's sleep.
ว่าไปคล้ายกับโป
You can see what time you woke up and went to bed each night,
เกมอนตัวไหน โปเกมอนตัวนั้นเนี่ยก็จะโผล่มาใน เกมเราอย่างถ้าวันไหนเนี่ยคุณนอนละเมอนะคะ
and other information. After having
ตื่นมาก็อาจจะได้เจ้าภูลินค่ะ และถ้าเราชาร์จแบตมือถือตอนนอนไปด้วย ตื่นมาก็อาจจะเจอเจ้าไลชู จากนั้นนะคะ แอปยังจดจำบันทึกเสียงช่วงเวลาการนอนคุณภาพการนอนไว้ด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถดูสถิติย้อนหลังได้ว่าการนอนของเราเนี่ยเป็นยังไง เพื่อนๆก็ลองไปโหลดมาเล่นดูนะคะ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยมาลุ้นกันว่าจะได้โปเกมอนตัวไหน เกมที่ สาม Ace Fishing Crew Global เกม Fishing Simulation จาก ไอ พี Ace Fishing Wildcat สนุกไปกับการตกปลาและชมวิวใต้ท้องทะเลกับสมาชิกทีม Ace Fishing Crew เนี่ยจะฉายเดี่ยวหรือจะไปยกทีมก็ได้ทั้งนั้น สัมผัสการตกปลาสุดเร้าใจและเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของปลาใต้ผิวน้ำเพลิดเพลินกับการทำอาหารและขายปลาที่ตกมาได้ เริ่มต้นทริปตกปลาครั้งใหม่ในโหมดทัวร์สำรวจ การแข่งขันตกการท้าทายรายวัน การท้าทายพิเศษ สะสมคอลเลกชันตู้ปลาสุ่มตัวละครอุปกรณ์ ร้านอาหารขายอาหาร และปลดล็อกเมนูมากมาย เกมที่ สอง เอ็ม ไอ อาร์ ทู เอ็ม The Dragon King Global เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Blockchain นะคะ สามารถเล่นได้ทั้งบนมือถือและ พี ซี ซึ่งบริษัท X Fun Game จำกัดเนี่ยได้พัฒนาต่อยอดมาจากเกม The Legend of Near ทู โดยตัวเกมเนี่ยประกอบด้วย สาม อาชีพได้แก่นักเวท นักรบ และเซียนเต๋ามาพร้อมกับสงครามขนาดใหญ่ เช่นสงครามปิดล้อมปราสาทซาบักหรือซาบัก Castle สี่เพื่อตัดสินผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ อีกทั้งยังมีระบบ clan ให้เลือกเล่นด้วยค่ะ อาทิการปกป้อง clan Protection และการคุ้มกัน clan Escort ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะสามารถร่วมทีมกันเพื่อปกป้องพื้นที่ หรือทำหน้าที่ขนย้ายนักโทษ ปิดท้ายกันที่เกมที่ หนึ่ง Snowbreak Containment Zone Global เกม ทรี ดี Sci-Fi อาร์ พี จี Shooter Mobile and พี ซี เรื่องราวของโลกอนาคตในปี สองพันห้าสิบเจ็ด เมื่อสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ codename Titan ได้ปรากฏตัวขึ้นและออกจู่โจมโดยไม่ทราบสาเหตุ ทาง World Tree Corporation เนี่ยจึงได้จัดตั้งกลุ่มกองกำลังพิเศษ Heimdall Force เพื่อต่อต้านเหล่าไททัน ภายในเกมมีทั้งโหมดเรื่องราวหลัก Hyperlink ปฏิบัติการทั่วไป แดนต้องห้าม เรื่องราวส่วนตัว Resonance ระบบอุปกรณ์ ภารกิจและอีเวนต์ต่างๆ มากมาย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน มีเกมไหนที่โดนใจกันบ้างไหม ถ้าโดนใจเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดเกมมาเล่นดูนะคะ ก่อนจะไปเนี่ยก็ขอฝากช่องเล็กๆนี้ไว้หน่อยค่ะ และอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ